นี่มาแล้วที่ผมอยากทานมานานเนื้อนึ่งเนื้อนึ่ง กะน้ำพริกข่า นี่แกงฮังเล ตักใส่ถ้วยมาแล้ว อันนี้จอผักกาดเนาะ นี่ครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อแม่ลูกเที่ยวกินตามสบายครับพี่โดสวัสดีครับ เอฟ ซีก่อน
สวัสดีครับ
วันนี้เราเดินทางออกจากลำพูนฮะ
ต่อเดินทาง
ล่ำลาพี่หน่อย ล่ำลา พี่พันธุ์เรียบร้อย ก็ พี่หน่อยไม่ค่อยสบายด้วยเมื่อเช้าก็เลย ไม่ได้เปิดกล้อง ล่ำลาให้เพื่อนๆเห็น เดี๋ยวเราก็จะล่องต่อไปครับ แต่ว่าตอนนี้ หิวข้าว หาข้าวทานก่อน ก็ มาเหนือทั้งทีกินข้าวซอยไปแล้ว เดี๋ยวว่าจะหาอาหารพื้นเมืองรับประทานฮะเพื่อนๆครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันเรากินอาหารพื้นเมืองอะไร นี่ครับเพื่อนๆครับ เราหาร้านอาหารพื้นเมือง แห่งลำพูน เกตุสุดาอาหารพื้นเมือง อ่าเขาเปิดแล้วเนาะ ไปเข้าไปกันครับ อ่าเป็น บ้าน น่านั่งมาก บรรยากาศดีฮะวันนี้ลำพูนก็ฝนตก ได้ครับ นั่งนี่ไงคุณนั่ง นั่งนี่เนาะ ขอดูหน่อยมีอะไรทานบ้าง
เปิดดูได้เลยค่ะ
โดนั่งโดนั่งเลยครับ เปิดดูได้เลยเนาะ
เปิดดูได้เลยค่ะ
<laughs> อาหารพื้นเมืองเอออันนี้อะไรเอ่ย
แกงยอดมะพร้าวใส่หมูค่ะ
ยอดมะพร้าวใส่หมู
อันนั้นอ่อมเนื้อค่ะ
ต้องบอกว่าหิวมาก อาจจะต้องอันนี้อะไรเอ่ย
ต้มแซ่บซี่โครงอ่อนค่ะ
ต้มแซ่บซี่โครงอ่อน
อันนี้ฮังเล
ฮะฮังเล
ค่ะ อันนี้คืออะไรชุดหน่อไม้เหรอ ยำหน่อใส่น้ำปู
เอาเอาฮังเลหนึ่งละ อันนี้อันนี้ไอ้แกงแกงจอ
ตัวผักกาด
อาฮังเลหนึ่ง จอผักกาดไปแล้ว อันนี้อะไรเอ่ยครับ
อ่อมเนื้อค่ะ
อ่อมเนื้ออ่อมเนื้อ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนั้นเป็นเนื้อหนึ่ง
เอาเนื้อนึ่งอ่า เนื้อนึ่งด้วย <laughs> ขออนุญาต ถ่ายเลยนะครับ
ค่ะ เที่ยวนะคะอะไรนะคะ
<laughs>
ในไก่ต้มน้ำปลาค่ะ
นี่ ไก่ต้มน้ำปลา
แต่จากอันเนี้ยเขาเขาเรียกอะไรคะเนี่ย อันนั้นจะเป็นยำหน่อใส่น้ำปูค่ะ ค่ะแล้วเอาเนี้ยใส่ใส่ ได้ค่ะ
ผมเอานี้ด้วย
ต้มผักกาดดองนะคะ
ต้มผักกาดดอง ใส่
แกงนี้ด้วยนะคะเนี่ย โอเคค่ะ แล้วก็ต้มอะไรนะ
อ๋อนี่ไก่ไก่ต้ม
ไก่นึ่งพริกค่ะ
นึ่งพริก
แกงจอนะคะ จอด้วยเหรอคะ แล้วจะมีน้ำเงี้ยวไหมคะเนี่ย น้ำเงี้ยวไม่มีค่ะ
อันนี้ไก่อะไรเอ่ยไก่
แกไก่ครับผม
อันนี้สั่งแล้วนะคะ
เขาสั่งแล้วเนาะ <laughs> กี่อย่างแล้วครับน่ะ
หกอย่างค่ะ
อันนี้ปลาดุก
ข้าวเหนียวข้าวสวยดีคะ
อันนี้อะไรเอ่ย
ข้าวสวยสาม
อันนี้
อันนี้เป็นแกงเนื้อครับผมจีนพุ่ม
อ๋อ แกงเนื้อ อ่ะ อ่า ผมผมอยู่ตรงไหนฮะเนี่ยเผื่อ เอฟ ซี ผมตามมา อยู่ตรงไหนฮะร้าน เรียกว่าถนน
ถนนเลี่ยงเมืองลำพูนป่าซางครับผม
อ่าลำพูนป่าซางนั่นแหละ
เออเออเป็นแยกแยกบ้านเอื้ออาทรป่าสัก
อ่า พอพอพอแยกเนี่ยเมื่อกี้ผมกลับรถมาถึงแยกแล้วผมกลับรถออกมา โดโดทานอะไรได้อ่ะ
ป้า แกงลอง
เออ
ใส่ ต้มอะไร
นะนี่เมนู อ๋อเมนูวันนี้เขาเขาลบได้เขียนได้เนาะ ลายมือสวยจังเลย นี่ครับ ลูกค้าก็ซื้อกลับบ้านก็เยอะนะครับ ร้านนี้ น่าจะเป็นร้านเก่าแก่นะคุณเนาะ นี่ฮะมีแกงฮังเล ตักใส่ถ้วยมาแล้ว อันนี้จอผักกาดเนาะ จอผักกาด อันนี้ แกงจืดมะระผักกาดดองอันนี้คืออะไรคุณคุณสั่งหน่อไม้
หน่อไม้ แกง
ไก่ป่ะ
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ทางเหนือนะ อ่า ร้านเก่าแก่เนาะโต๊ะก็เป็นแบบ ไม้ ไม้โต๊ะโบราณแบบไม้
ขอจานเปล่าที่ดูด้วย
เออ
น้องคะขอจานเปล่า
โดยกจอประกาศไปเลยโดรู้จักด้วยเหรอแกงอะไร
แกงจอ
แกงจออ่าทานเลยอ่าเดี๋ยว
เดี๋ยว จะเอาช้อน
เดี๋ยวรอช้อนก่อนเดี๋ยวรอช้อนก่อน
เอาช้อนกับจาน
จานเปล่าโดไม่กินข้าวอันนี้ก็
อ่าลองเลยค่ะ
โดรอแป๊บนึง
อ่ะคุณ
อันนี้แกงอะไร
อันนี้แกงแค
แกงแคเออคุณตักสั่ง
ไอ้แกงจอ
ไม่เป็นไรให้ให้พี่โดเหมาไปเลย
อ่ะ
เออโดทานเลย นี่เขาเขาเขา คนเหนือแท้กะ คนเหนือแท้กะ
โดชอบ
ยกแกงจอไปเลยฮะ <laughs> ไม่กินข้าวขาวก็ แต่ฮังเลพี่โดก็ทานได้ แล้วก็เดี๋ยวมีเนื้อนึ่งด้วยนะ
เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ อร่อยอืม
อืม นี่มาแล้วที่ผมอยากทานมานานเนื้อนึ่งเนื้อนึ่ง กับน้ำพริกข่า อืมเนื้อนึ่งน้ำพริกข่า หอมน้ำพริกข่าจังเลย อืม ไหนๆวันนี้เราจะเดินทางออกจากลำพูนแล้ว กินอาหารพื้นเมืองลำพูน ให้อร่อยอร่อยกันไปเลย อืม ยังไม่รู้นะว่าเดี๋ยว วันต่อไปจะไปนอนไหน โดนนี่เอาเอากระดูกทิ้งตรงนี้เลยนี่กระดูกทิ้งตรงนี้ น้ำพริกข่า น้ำพริกข่า อืม เนื้อนึ่งน้ำพริกข่า ครบแล้วเหรอหกอืม อืมน้องบอกว่าเราสั่งมาหกจาน
เนาะ
ข้าวเขาก็หอมมะลินะคุณเนาะ ขอชิมฮังเลก่อน ฮังเลที่นี่น้ำเขาข้นๆอ่ะ ฮังเลน้ำข้นๆราดลงไป อืม หอม หอม
เฮ้ยได้กินแกงฮังเลด้วยสิลูก
ใช่ครับ
อ่าอากินแกงจอซะก่อน
เครื่องแกงหอมมาก ขอดูก่อนเนี่ยขอดูก่อน เข้าบรรยากาศของทางเหนือมันต้องกิน แกงแคเนาะ แกงแคฮังเลแล้วก็แกงแค ฮังเลแล้วก็แกงแค อันนี้เขาเขาเอาพริกมาใส่กับอันนี้ป่ะ
ตัดไป
ไม่แน่ใจ
ขนมพริก
เอากินกับเนื้อเธอเปล่า
ไม่ใช่เนื้อกินกับอันนี้แหละใส่
ฮะ
ใส่กับจอก็ได้
หรือไม่ก็จอก็ได้
ไม่หวังไม่หวัง
เพราะคุณเคยทำนี้ไม่ใช่แกงจอ
อ่า
ลม
อร่อย รสชาติดีทุกอย่างแล้ว คนนี้
ยากครับ
เจ้าครับ
แกงจืดผักกาดดอง อร่อยทุกอย่างครับเพื่อนๆ แล้วนี่ไง นี่นี่เนื้อนึ่ง เนื้อนึ่ง
อย่างนี้
ยังมีหลายอย่างนะที่เราอยากกิน แต่กลัวสั่งมาแล้วกินไม่หมด อันนี้ก็นุ่มนวลดีฮะ รสชาติกลมกล่อมมากเลยอะ
อืมอืม
เขาทำแบบทำเหนือเนาะ อมเปรี้ยวอมหวาน นัวนัว หอมเครื่องเทศทางเหนือ เนื้อนึ่ง น้ำพริกข่า นุ่มครับไม่เหนียวเลย แต่อันนี้เขาไม่มีเป็นแบบ ถั่วนะเขาสูตรเขาไม่ได้ใส่ ไม่ได้แบบใส่ถั่วลิสงเนาะ เอาพริกใส่นะ พริกเขาคงแก้มทุกอย่างนะคุณ ใส่ได้กับทุกอย่าง ใส่ให้หอม ใส่ให้จี๊ดจ๊าด
อืม อ่ะไป กลาง
อร่อยไหมเอาเพิ่มอีก
ยังไม่กินเลย
หึ
ไม่ได้กินเลย
เพิ่งกินคำแรกใช่ไหม ฮังเลอร่อยเอาอีก ครับพี่โดทานได้นะแต่พี่โดทาน
ทอง
มะละหน่อย เพื่อนๆใครมาลำพูนก็ แวะผ่านมาได้ครับ อยู่พอดอยติมาแล้วก็เลี้ยว เอ่อเรามาเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่ไหม
ก่อนเข้าเชียงใหม่ก็เจอลำพูนก่อนแยกดอยติอ่ะเลี้ยวซ้ายเข้ามา เสร็จแล้วพอมาถึง ป่าซางอ่ะ ลำพูนป่าเอ่อเชียงใหม่ป่าซางอ่ะก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายอีกทีนึง ก็จะเจอร้านเขาอยู่ทางขวา อืม ผักกาดดองเขาทำอร่อยมากอ่ะ ผักกาดดองเขาไม่ได้เปรี้ยวโดเดนะผักกาดดองเขาออกหวานหวานนะ อืมอร่อยมาร้านนี้ไม่ผิดหวังจริงครับ
ยานะ อืม
คุณตั๊กอะ เอาแล้วเหรอ
ครับ
น้องครับขอ น้องครับขอฮังเลอีกถ้วยหนึ่ง อืม กรุงเทพอ่ะจะมีร้านอาหารปักใต้เยอะนะโดยเฉพาะฝั่งธน แต่ว่า ร้านอาหารเหนือ ออร่อยอร่อยเนี่ย ไม่ไม่ค่อยเจอนะ เนื้อนึ่งนุ่มมาก
นี่
อืม เนื้อนึ่งน้ำพริกไข่เนี่ย สุดยอด
ไก่นะ
อ๋อเขามีน้ำดื่มฟรีบริการตนเอง
ก็ไปเกิด
แล้วก็ขอแนะนำ
อืม เนาะ
นักกลับมา ป้านะครหลวง
อืม
หลับ ว่า
สั่งเพิ่มเพราะว่า
อืม
เพราะพอกินกับพริกแล้วกินกับพริกแล้วอร่อยฮะ ว่าจะไม่กินผัก กินผักตามที่หลังฮะเก่งมากลูก อร่อยมากอร่อยมาก สั่งเพิ่มเพราะว่าความอร่อย โดโด้เหมาแกงจอแล้วเดี๋ยวเราจะสั่งมาอีกถ้วยหนึ่ง โดโด้ก็ทานผักด้วย อร่อยทุกอย่างเลยครับ อืม ครูตั๊กบอกไม่ได้ทานเลย ถ้าใส่ถั่วเน่าด้วยนะอร่อย
อร่อยมากเลย
อืมโดโด้ถึงชอบใช่ไหม โดโด้กินผักนะฮะ อืมเก่งมาก กินผักหมดถ้วยเลย
มาม่า
แกงจอ
หรือว่ามาม่าขาหมูข้าง
ไม่เอาผักนะเอาหมูมานะ
อืม โดกินผักเกลี้ยงเลยอ่ะ อืม แกงจืด ผักกาดดองมะระเนี่ยต้องบอกว่า เป็นรสชาติที่ผมชอบอ่ะซึ่งผมยังทำไม่ได้อย่างนี้เลยนะ เพราะว่าตัวผักกาดดองเขาออกรสหวานนะ แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ผักกาดดองที่ เหมือนอย่างที่เราซื้อที่กรุงเทพนะ เหมือนกับเป็นผักกาดดองที่เฉพาะของเขามันมีรสชาติ อร่อยมากเลยอ่ะ
โอเคครับ
พี่โดแกงจอพี่โดหมดถ้วยเลย
เก่งเก่ง
คือคนนี้ถ้าไม่อร่อยก็ไม่กินนะ แล้วปกติไม่กินผักเนาะ ในกรุงเทพซื้อมาก็กินแต่น้ำอ่ะไม่กินผักอ่ะแต่นี่เกลี้ยงนะ
ผักเขานิ่ม
ต้องสั่งต้องสั่งมาอีกถ้วยหนึ่งนะเพื่อนๆลูกค้าเยอะละโดโดหันมา จัดการกับเนื้อนึ่งต่อ ผมขอยกอันนี้มาฮะบอกครูตั๊กบอกขอ ครูตั๊ก กินแกงจอ อร่อยใช่ไหมคุณ จะเรียกว่าไง
รสชาติดีมาก
อร่อยกว่าทุกร้านที่เราเคยกินนะพูดง่ายๆ น้ำพริกข่าคุณ คุณพี่โดกินน้ำพริกข่าเฉยเลยอ่ะ อร่อยใช่ไหมเอาเอาเนื้อใส่ด้วยเดี๋ยวเนื้อใส่ด้วยน้ำพริกข่า
อันนี้เดียวพอลูก
อร่อย อร่อยจริงครับ มีความสุข ไม่นึกเลยว่าจะมาเจออาหารเหนือ อาหารเมืองที่ถูกปากแบบนี้เนาะ ถ้ารู้จากร้านนี้ตั้งแต่มาอยู่บ้านพี่หน่อยแรกๆนะ ออกมาซื้อไปกิน ไม่เป็นไร มาลำพูน ต่อไปก็ได้ร้านเด็ดร้านประจำละ ไม่ไกลจากบ้านพี่หน่อยด้วย ดูความเสียหาย ฮังเลสองเด็ดมาก แกงจอสอง ไม่เคยเห็นพี่โรกินน้ำพริกข่าครั้งแรก ตักน้ำพริกข่ากินด้วยอ่ะ เนื้อนึ่ง
มาม่า
อร่อยมาก
มาม่าขายทำ
อยากให้ใครมาลำพูนนะ
ทำ
มาชิมเลย มาชิมเลยครับที่นี่ แล้วก็สั่งให้ได้นะครับ
หมักหมักหมักอีก
ผมเอาเอามาซดน้ำเลยแกงจืดผักกาดดองของเขา
หมัก
แกงผักกาดจอฮังเล สุดยอด มาแล้วต้องสั่งนะครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับ เป็นไงครูตั๊กถูกใจไหมร้านนี้
ใจอร่อย
มาลำพูนอีกก็มาอีก
อ่ะ อาหาร
แต่เรียกว่าถ้ามาคราวหน้าก่อนเข้าบ้านพี่หน่อยซื้อเข้าบ้านเลยเนี่ย อร่อยมาก ซื้อฝากพี่หน่อยได้เลย อ่ะ งั้น เดี๋ยวเราเดินทางครับ เรียกเขามาคิดตังค์
คิดตังค์ด้วยค่ะน้อง
โน่อร่อยยัง
นะครับ
ไปไหนต่อ
บ้าน
ซื้ออะไร
ที่น้ำเมตอน
อืม อร่อยทุกอย่างเลย
เป็นสี่
อืม ไม่แพงเนาะ ซื้อใส่ถุงนี่ถุงเท่าไหร่ฮะ ปกติ
ห้าสิบบาท
ถุงประมาณห้าสิบบาทนะ
เริ่มตั้งแต่สาม อ่าเริ่มเลยสามสิบบาท
เริ่มเนี่ยสามสิบ อ๋อ สั่งได้ว่าเอาสามสิบ เอาห้าสิบ อะไรอย่างงี้เนาะ
อันนี้สามสิบบาท สามบาท
อ๋อ ที่ใส่จานมาให้เราเนี่ยเหรอโอ้ถูก
อ่าสามสิบบาท
ป้าไหม
กรุงเทพนี่ต้องห้าสิบหกสิบอ่ะ
แม่แต่งลูกเมืองอ่ะ
แล้วอาหารเมืองนะยิ่งแพง
ฮังเลฮังเลห้าสิบบาท
อืม
ฮังเลห้าสิบบาท
เท่าไหร่นะ
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อยถ้วนเลยเหรอ อ่า อ่า ไป อ่า ขึ้นรถขึ้นรถ จอดรถหน้าร้านได้ครับ เพื่อนๆครูตั๊ก ดูชื่อร้านให้เพื่อนๆดู ร้านเกตุสุดาครับ อาหารพื้นเมือง เกตุสุดาอาหารพื้นเมือง ดอเด็ก ดอเด็กล่วง ดอเด็กล่วง
เดี๋ยวดู
<laughs> เกตุสุดา ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องโดโด
ฝากกดตัดตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้โดโด้บ้าด้วยนะครับเดี๋ยวไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบา ย
เดี๋ยวรอพ่อเอารถ
ติดตามต่อว่า
บาย
เราจะไปที่ไหน เดี๋ยวขยับรถให้คุณตั๊กขึ้นง่ายๆก่อนครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับ